สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ในปีพศ 2565 นะคะ วันนี้เราจะเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองของป .3 นะคะ กับคุณครู rungtawan netinon เหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ เรียนเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ การอยู่ร่วมกันอย่างสันติและการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ เราจะอยู่ร่วมกันด้วยความรักนะคะ ความผูกพัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอ ถ้าเราอยู่ร่วมกันโดยขาดการยอมรับในความแตกต่างกันของคนในสังคมนะคะ ไม่ปฏิบัติตามบทบาทและหน้าที่ของตน เห็นแก่ประโยชน์ของตนเองนะคะ และขาดความสามัคคี ก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในสังคมได้นะคะ อย่างเช่นเราต้องไม่ดูถูกนะคะ ไม่ล้อเลียน และไม่รังแกหรือทำร้ายผู้อื่น และต้องรู้จักแบ่งปันและคอยให้ความช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ นอกจากจะ ยอมรับความแตกต่างในเรื่องต่างๆแล้วนะคะ เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันด้วยกันดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งค่ะ ไม่รังแกและทำร้ายผู้อื่นนะคะ ในห้องเรียนหรือชุมชนของเรานะคะ มีทั้งผู้ที่แข็งแรงกว่าเราและผู้ที่อ่อนแอกว่าเรานะคะ เราจะต้องมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ ไม่ทำร้ายกันทั้ง ด้วยคำพูดและการกระทำนะคะ เพราะการรังแก และกระทำนะคะ ทำร้ายกันจะทำให้เกิดความเจ็บปวดบอบช้ำทั้งทางกายและจิตใจนะคะ จึงไม่ควรทะเลาะกันและไม่ควรทำร้ายสัตว์ด้วย เมื่อเกิดปัญหาควรแก้ปัญหาด้วยการเจรจาหรือการพูดจากันนะคะ มาดูหัวข้อที่2ค่ะ ไม่ล้อเลียนผู้อื่นนะคะ การที่ไม่ล้อเลียนผู้อื่นในห้องเรียนหรือในชุมชนของเรา มีทั้งผู้ที่ด้อยกว่าเรานะคะ อาจจะมีผู้ที่บกพร่องทางร่างกาย พิการ ด้อยความสามารถ หรือยากจน อย่างเช่นนะคะ เขาพูดไม่ชัด เรียนหนังสือไม่เก่ง เราจะต้องไม่ล้อเลียนคนเหล่านี้นะคะ แต่เราต้องคอยให้ความช่วยเหลือพวกเขาอยู่เสมอนะคะ อย่างเช่นผู้ชายนะคะ ควรให้เกียรตินะคะ ให้เกียรติผู้หญิง ดูแล ปกป้องผู้หญิง ไม่ล้อเลียนคนที่มีความสามารถน้อยกว่าเรานะคะ หรือคนพิการ เช่น ไม่ล้อเลียนคนตาบอด แต่ควรแสดงความคิดเห็นและช่วยเหลือดูแลเสมอนะคะ หัวข้อที่3นะคะแบ่งปันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและแบ่งปันนะคะในห้องเรียนหรือชุมชนของเรานะคะมีทั้งผู้ที่อาจจะช่วยเหลือตนเองไม่ได้หรือขาดสิ่งของบางอย่างอย่างเช่นนะคะเพื่อนของเราไม่เข้าใจสิ่งที่ครูสอนหรือลืมดินสอปากกามาจากบ้านนะคะเราก็ควรจะช่วยเหลือแบ่งปัน ให้กับเพื่อนในฐานะที่เขาเป็นเพื่อนกับเรานะคะให้เพื่อนยืมนะคะ เราควรเป็นคนที่มีน้ำใจนี่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นอยู่เสมอนะคะอย่างเช่นการบริจาคสิ่งของให้ผู้ที่ขาดแคลนนะคะบริจาคเลือดอย่างเช่น คนที่ได้รับอุบัติเหตุต้องการเลือดกรุ๊ป A อย่างเงี้ยนะคะถ้าเรามีเลือดกรุ๊ป A เราก็ควรจะไปบริจาคให้กับบุคคลเหล่านั้นนะคะช่วยเหลือคนพิการในเรื่องต่างๆเช่นการเดินข้ามถนนพาเดินขึ้นรถประจำทางนะคะ เราควรช่วยเหลือได้ในสิ่งที่เราควรจะช่วยนะคะ การปฏิบัติตนนะคะเมื่อการอยู่ร่วมกันนะคะ อย่างสันติและการพึ่งพาซึ่งกันและกันนั้นนะคะนักเรียนจะต้องมีวินัยนะคะในการปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะจริงใจทั้งต่อตนเองและผู้อื่นนะคะมีความอดทนและ ต่อกิเลสที่เข้ามายั่วยวนนะคะรวมทั้งรู้จักยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเองด้วยนะคะ คุณครูจะสรุปให้นะคะจากที่คุณครูได้พูดมาทั้งหมดนี้นะคะครูจะสรุปย่อๆให้นะคะการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ1เลยนะคะไม่รังแกหรือทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่าเรานะคะ2ไม่ล้อเลียนกันเมื่อพบเห็นคนที่บกพร่องทางด้านร่างกาย ด้อยความสามารถควรให้ความช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้นนะคะ3ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบ่งปันนะคะ4เป็นผู้มีน้ำใจและมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะแก่คนที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะคะเขาช่วยเหลือตนเองไม่ได้แล้วก็ควรที่จะช่วยเหลือเขานะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะที่คุณครูพูดมานะคะเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะไปดูการบ้านกันได้เลยค่ะ การบ้านวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ง่ายๆเลยนะคะให้นักเรียนนะคะบอกประสบการณ์นะคะช่วยเหลือแบ่งปันที่เคยช่วยเหลือเพื่อนในห้องเรียนมา5ข้อนะคะอย่างเช่นครูเป้ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะอันที่1ก็คืออย่างเช่นให้เพื่อนยืมไม้บรรทัดอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อนนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมทำงานส่งกันนะคะ งานเก่ายัง มีบางคนที่ยังไม่ส่งอยู่นะคะทำเสร็จแล้วก็ให้ส่งได้เลยนะคะ ส่วนในวันนี้พอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ